สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้กะทิพา มาเดินเล่นเนาะนี่เป็นสวน ทางสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศทางยาว เอาไว้ปั่นจักรยานหรือว่าปั่นสเก็ตสกีเนาะ อันนี้เป็นทุ่งธัญพืชเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมีความ กว้างใหญ่มากเลยนะเนี่ย ก็คือเป็นวัชพืช เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์เนาะพี่น้องเนาะนี่ ดูสิ มันอากาศมัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นฝนตกมันก็เลยดู แห้งๆเนาะนี่มันก็เริ่มสุกแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็ คงอีกไม่นานเขาก็คงจะมาทำการไถ เก็บเกี่ยวเนาะพี่น้อง อยู่ติดกันก็จะเป็นฝั่งข้าวโพดเนาะ เขาจะปลูกเอาไว้อย่างนี้แหละ อันนี้ก็คือ ที่เลี้ยงม้าเนาะพี่น้องนี่เขาขังไว้เลี้ยงม้า วันนี้ไม่เห็นมีม้าออกมา สงสัยมันยังร้อนอยู่พี่น้องอากาศร้อนวันนี้ ม้าก็เลยไม่ได้ออกมาให้เห็นเนาะ ก็ที่ก็มาเดินเล่นเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูนี่แหละนี่ ธัญพืชเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยงามๆ ก็คือ เอาไปเป็นอาหารสัตว์เนาะข้างทางเขาก็มาไถเรียบร้อย เนี่ยก็มีผลไม้ข้างทางด้วยเด้เดี๋ยวก็ที่จะพาเดินดูเนาะ อันนี้เป็นข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ้านนี้เขาจะนิยมปลูกหลาย ข้าวโพดแล้วก็ธัญพืชเพื่อจะเอาไว้เป็นอาหารสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเลี้ยงสัตว์หลายเนาะนี่ก็คือ บรรยากาศคนเขาก็เดินเล่นเนาะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ข้างทาง เดี๋ยวก็ที่จะพาเดินดูเนาะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเนาะพี่น้องหมู่บ้าน เมืองอุตบอกเนาะเมืองที่แม่อยู่ ผลไม้ยัง กำลังดกเลยพี่น้องเห็นไหม ดูว่า ดกจริงๆนะ เขาก็จะปลูกเลี้ยงไว้อย่างนี้เนาะ มันเป็นผลไม้ชื่อว่า เฟ้าเหม็นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้มันยังไม่สุกเนาะ ถ้ามันสุกมันก็จะมีสีสันออกม่วงๆเนาะ นี่ก็คือมันยังไม่สุก มันก็เลยเป็น ดิบๆอยู่เนาะ บรรยากาศก็ที่เอามาให้ดู นี่มันเป็นลูกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ลูกกลมๆสวยๆกินได้เนาะดิบก็ออกเปรี้ยวๆเอาไปจิ้มน้ำพริกเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดสุกเราก็ หวานเนาะนี่หน่วยหลายเลย สินี่ ฮัลโหล นี่เนาะ เราก็ ทักทาย นี่เป็นพวงเลยนะ ปีนี้ก็ดกอยู่เนาะ นี่ เก็บเอาไปจิ้มน้ำพริก เพราะว่าผลไม้หลายไง ผลไม้ที่กะทิมีก็หลายแล้ว ก็ยังไม่แก่เท่าไรเนาะนี่ มันก็จะเป็นสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะ อร่อย กะทิก็จะเก็บไปสัก นิดหนึ่งเนาะพี่น้อง จะเอาไป จิ้มน้ำพริก เนาะนี่กะทิจะเอาไปจิ้มน้ำพริก น้ำพริกดิบ เนี่ย เขาไม่หวงเนาะพี่น้องก็คือเก็บได้ตามสบายเลยเนาะเพราะว่าเป็น ที่สาธารณะเนาะแล้วแต่ใครจะเก็บไปกิน หรือทำอะไรเนาะเพราะว่ามันก็ร่วง ทิ้งทุกปีเนาะพี่น้องเนาะมันหลายเนาะ นี่เขาก็มาปลูกเพิ่ม ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดกำลังงามกำลังใหญ่ เป็นทุ่งกว้างเลยเนาะพี่น้องดูสินี่ เป็นทุ่งกว้างใหญ่ อยู่สวนนอกๆเป็นทางสาธารณะเนาะที่ใครจะมาเดินหรือทำอะไรก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นหมู่บ้านหลังเล็กๆเป็นเมืองไม่ใหญ่ อยู่ข้างนอกข้างนอกเนาะ อยู่ติดป่าเฮ็ดแหละพี่น้อง แต่อยู่อย่างงี้ก็บรรยากาศดีนะเงียบสงบดีเนาะพี่น้อง อันข้างในนี่เห็นไหมมันรกๆอย่างงี้มันก็ ได้ยินเสียงผึ้งเสียงสัตว์ มานี่ดอกไม้ ดอกไม้ก็งาม ดอกไม้ป่าเนาะเห็นไหม ดอกไม้ป่า สีสวยที่ก็ไม่รู้จักทุกดอกหรอกเพราะว่า ดอกบานนี่หลายเนาะดอกไม้ผลไม้ เราก็ไม่ได้รู้จักทุกชื่อพี่น้อง นี่ก็เฝ้าเมนคือกันแต่ว่าเป็นพันธุ์น้อยเนาะ จะมีพันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่เนาะพี่น้องเนี่ย สิ ที่ก็ได้แล้วพอไปจิ้มพริก แค่นี้ก็พอแล้วเนาะมันหลายต่อหลาย นี่ก็เป็นลูกเรียวๆ <laughs> น่ารักนะพี่น้องดูสิมันจะเป็นสีออกม่วงชมพูเข้มเนาะถ้ามันสุก อันนี้มันยังไม่สุก เยอะแยะเลยพี่น้องเป็นพวงเลยอ่ะ โอ้ ดูสิ เยอะจริงอะไรจริงมันออกมาเป็นพวง เป็นพวงพวงพวงหนึ่งก็มีหลาย หลายลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่ พวงพวงหนึ่งก็มีหลายลูกเลย นะเรียงตามกิ่งไปเลยนะ ดูสิ เยอะเนาะ ขนาดไม่ค่อยมีใบก็ยังหลายเนาะพี่น้องดูสิ <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศประมาณกี่องศาดูนี่ ถึง 30 ไหม ไม่ถึงดอก ประมาณ 25 26 โอ้ อันนี้ก็กำลังหน่วยแล้ว อันนี้ถ้ามันสุกมันจะเป็นสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ถ้าสุกจะเป็นสีเหลือง อร่อย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย กะทิจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวมันสุกกะทิจะพามารีวิวอีกทีเนาะพี่น้องว่าเขาชื่อว่าอะไร แต่คือเขางามเนาะ แล้วเขาก็ดกด้วย นี่ถ้าสุกมันจะเป็นสีเหลืองพี่น้อง จิ้มน้ำพริกอร่อย กะทิก็จะเก็บไปจักนิดหนึ่งเนาะ กินดิบ กะทิก็จะเก็บไปนิดหนึ่ง เนี่ย เอาไปกินดิบเนาะพี่น้องเนาะ เขาไม่หวงดอก แล้วแต่จะเก็บกิน มันงอกเองเนี่ย หลายด้วยเนาะ ดูสิ อู้ หลายว่ะ ดกพร้อมไหม เออ ไอ้ฝั่งนี่มันงอกเอง แต่ไอ้ที่อยู่ติดทางนี่เขาเอามาปลูกเนาะ เออ หลายเนาะพี่น้อง ดูสิ มันก็เป็นพวงรวงลงมาเลยนะ ดูสินี่ อุ้ย งามอ่ะ ดู เออ ก็ลำลาคลิปนี้ทักทายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ที่พักให้ได้นั่งเล่นเนาะ แล้วที่ก็แวะมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันเนาะนี่ ถ่ายเป็นวิดีโอ ผลไม้บ้านเมืองนี่คือดกมากเนาะนี่ อันนั้นก็ต้นนุชเซินเนาะ ผลไม้คือกัน นี่ เยอะแยะเลย สวยงาม นี่เนาะ อู้ ดกว่ะ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขกันหลายๆ ฝากติดตามช่องกะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆ เนาะ สวัสดีค่ะ